เครื่องมือภาพซ้อนนะครับ จิ้มมาที่ CapCut แล้วครับ เปิดแล้วก็เพิ่มโปรเจกต์เลยครับ เลือกวิดีโอที่เราจะเอามา หนึ่ง ตัวครับ ตัวนี้แล้วกันครับ เพิ่มเข้าไปครับ วิธีทำภาพซ้อนวิธีที่หนึ่งนะครับทำได้ด้วยการเพิ่มวิดีโอเข้ามาอีกตัวหนึ่งครับ ตัวที่เราจะเอามาซ้อนนะครับ เพิ่มเลย บวกเข้าไปตรงนี้เลยครับ แล้วก็เพิ่มเข้ามาครับ ขอเป็นตัวนี้แล้วกัน อ่ะ เราก็ได้วิดีโอมา สอง ตัวแบบนี้นะครับ ขอย่อให้เห็นภาพชัดๆหน่อยครับ อ่า เราจะมีคลิปอยู่ตรงนี้ หนึ่ง ตัว สอง ตัวนะ เราจิ้มที่คลิปที่สองนะครับ หรือคลิปที่หนึ่งก็ได้นะครับ เลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับ แล้วเลื่อนหาคำสั่งภาพซ้อนได้เลยครับ นี่ ภาพซ้อนครับ คลิปตัวที่หนึ่งก็จะลงมาตรงนี้นะครับ ขอกลับไปใหม่นะครับ มาจิ้มคลิปตัวสองก็เหมือนกันครับ เลื่อนมาหาคำสั่งภาพซ้อนได้เหมือนกันครับ จะเอาตัวไหนลงมาก็ได้ครับ นี่ได้มาแล้วครับ ตัวแรกเราก็ซ้อนมาไหมครับ มันก็จะซ้อนแบบนี้ สามารถจะทำคลิปเป็นชั้นๆได้แบบนี้นะครับ สามารถจะเพิ่มเข้ามาอีกได้นะครับ เพิ่มวิดีโอเข้ามาอีกจากตัวหนึ่งนะ เพิ่มอีกครับ เพิ่มอีกครับ เพิ่มตัวนี้ครับ เพิ่มเข้ามาครับ นี่คลิปอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ จิ้มมาที่คลิปครับ แล้วเราก็เลื่อนมาหาคำสั่งภาพซ้อนเหมือนกันครับ เลื่อนเลื่อนเลื่อนหาภาพซ้อนจิ้มเข้าไป เขาก็จะซ้อนลงมาเป็นชั้นที่สามเห็นไหมครับ นี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ มาดูการเพิ่มวิธีที่สองนะครับ นี่เลยครับ จิ้มมาที่พื้นที่ว่างๆอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นคำสั่งตรงนี้ครับ เพิ่ม overlay ครับ จิ้มเข้าไปครับ เราก็จะเพิ่มคลิปเข้ามานะครับ ขอเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน จะได้เห็นภาพชัดเจนครับ เพิ่มเข้ามาครับ แต่ในการเพิ่มเข้ามาคราวนี้ เพิ่มเป็น layer อีกชั้นหนึ่งเหมือนกันครับ แต่ว่าดูขนาดมันนะครับ นะขนาดเขาจะเล็กกว่านะครับ ขนาดเขาจะไม่เต็มจอ เวลาเราเพิ่มแบบนี้นะครับ เราจำเป็นจะต้องขยายมันอย่างนี้ เพื่อการใช้งานให้มันแบบนี้ด้วยให้มันเท่าๆกันนะนะ โอเคไหมครับ ทำได้สองวิธีนะครับ คราวนี้มาดูตรงนี้นะครับ ขอ back back มาก่อน เอา back กลับมานะครับ เรากลับมาจนหมดนะ มาเจอหน้านี้ วิดีโอคลิปที่เราทำ overlay ทั้งหมดนะครับ หรือว่าทำเพิ่มเป็นชั้นๆขึ้นมานะ มันจะมีรูปลักษณ์อยู่ตรงนี้ครับ นี่เป็นตุ่มลูกน้ำตรงนี้ครับ ถ้าเราจิ้มไปที่ลูกน้ำตึงก็จะโชว์ตัวนี้ออกมา เราจิ้มที่ back ออกมานะก็จะเป็นภาพแบบนี้ เห็นไหมครับนะก็จะเป็นตุ่มอย่างนี้ ไม่ต้องกลัวครับว่าเราเพิ่มเข้ามาแล้วมันจะหายไปไหน มันอยู่ตรงนี้แหละครับ <laughs> ง่ายๆนะครับ ขอให้สนุกกับการถ่ายทำนะครับ